นะลูกค้าต้องการอย่างเงี้ยโอ้โหได้ได้ราคาดีด้วยเออเราก็ยังนึกอยู่อืม มันก็เนาะอืมเราก็บอกอืมมันก็อืมมันก็เนาะ <laughs> มันก็เนาะ <laughs> นะฮะขนาดผักบุ้งนะขนาดผักบุ้งอ่ะนะผักบุ้งขายได้ทุกวันกระถินขายได้ทุกวันอ่ะก็เราคิดดูว่าเราเดินผ่านทุกวันเออนั่นแหละ สารพัดเออนั่นแหละสารพัดเนี่ยใช่พี่ดุดนะครับ จริงๆพี่ดุดเนาะ ขอบคุณบาเพชรจ้ะ ใช่ป่ะพี่ดุด ขายได้ทุกวันนะขายได้ทุกวันนะขายได้ทุกวัน นะฮะ แต่เราไปซื้อเขาอะนะฮะอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่เราไปซื้อเขาอะ เราคิดดูดีว่าโอ้โห เราสู้เราอย่างน้อยอย่างน้อยเราเห็นเราเห็นตำลึงสักสามสี่ยอดอย่างเงี้ยนะฮะสามสี่ยอดแล้วเราเดินเก็บไปเรื่อยๆแล้วไปแช่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ย เออ ผมว่าดีกว่านะบางทีเดินตามทางเดินตามทางไปเจอผักนู่นผักนี่โอ้ยเดินเก็บเพอะนะฮะบางทีคนเราชอบอาย เอออายไงอายว่าโอ้เก็บผักข้างทางกินอะไรประมาณเนี้ย คนเราไม่ค่อยกล้าเก็บกันจริงๆเออจริงๆไม่ค่อย จริงๆผมสังเกตดูไม่ค่อยมีใครกล้าเก็บหรอก เออเออไม่ค่อยมีใครกล้าเก็บหรอก แต่ก็ ทีนี้พอเห็นเออแต่แต่คนที่เขาเก็บผักขายก็เห็นก็ว่าโอ้โห นั่นแหละ ขอบคุณมากเอ่อขอบคุณมากครับอ่าไข่นุ้ยครับขอบขอบขอบคุณมากครับ เขาหวานปากแล้วก็บอกเขาเจ็บเขาเก็บเขาเก็บเขา เขาเก็บได้เยอะป่ะเขาไปกำนะมัดมัดยางแล้วเขาไปขายเรากลับไปซื้อเออเรากลับไปซื้อกินอ่ะเออเลิกงานแล้วกลับบ้านก่อนครับได้ครับได้ครับพี่ไข่นุ้ยขอบคุณมากครับนะ นั่นแหละนั่นแหละอ่ะเดินทางปลอดภัยครับนะไข่นุ้ยเดินเดินทางปลอดภัยครับ นั่นแหละนะครับ เราไปซื้อเขากำละห้าบาทเจ็ดบาทในเมื่อเราอยากกินเราก็ต้องซื้อเอาใช่ปะ ทั้งที่เราเอ่อผักทุกอย่างเราเดินผ่าน ถามว่ามีไหมตามตามเมืองกรุงมีไหมมีนะบางทีเรา แต่แต่ยังว่าแหละนะฮะ นะฮะทำงานทำงานอย่างนั้นบางทีเราก็ไม่มีเวลาถามว่าจะไม่มีเวลา เก็บผักเลยเหรออะไรเงี้ยเด็ดวันละยอดสองยอดยอดสองยอดนะแล้วไปใส่ตู้เย็นไว้เงี้ยนะฮะ นะฮะ เนาะก็ประหยัดขึ้นเยอะก็ประหยัดขึ้นเยอะไง นะ นะพอเราเห็นเพราะอะไรป่ะเพราะว่าเราเห็นยังไงพอเราเห็นทางนี้โอ้โหทางนี้เขาเก็บ นะฮะทางนี้เขาเก็บเอ่อวันหนึ่งอะ วันหนึ่งก็ได้ วันหนึ่งก็ได้สามสี่ร้อยห้าร้อยนะไม่ถึงวันด้วยนะครึ่งวันเองได้ห้าร้อย นะฮะช่วงนี้ช่วงนี้ราคาผักแพงเพราะอะไรเพราะว่า ยังไม่มีคน ของยังไม่ออกมาเยอะพูดง่ายๆว่า อ่าพูดง่ายๆคือว่ายังออกไม่เยอะผักตอนนี้ออกมาเยอะถ้าผักออกเยอะเมื่อไหร่นะ นะฮะก็ราคาร่วงนะก็ราคาร่วงอยู่นะครับแต่มันก็ไม่เป็นไรไงเพราะเขาไม่ต้องเดือดร้อนไงใช่ปะ สวัสดีครับสวัสดีครับพระสมเกียรติสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พรสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับเขาไม่ได้ร้อนไงเพราะว่ามันเพราะว่าอะไรเพราะ เพราะว่าเป็นของธรรมชาตินะของธรรมชาติ เราสามารถเก็บกินได้ไงใช่ปะแต่ทีนี้ว่าคนไม่มีเวลาเก็บเงี้ยนะฮะคนไม่มีเวลาเก็บหรือว่า หรือว่าอะไรแล้วแต่เงี้ยนะฮะ ในช่วงที่ ผักอะไรที่ขายดีผักนั้นราคาขึ้น แต่ผักไหนขายไม่ค่อยดีผักนั้นราคาถูกเราคิดแค่นี้พอนะครับ นะฮะตอนนี้ ตอนนี้ที่นี้ผมเห็นเขาเก็บนะผักตอนนี้ผักสะเดาขายดีมากตอนนี้แม่ค้าสั่งไม่ขาดสายเพราะอะไรว่าช่วงนี้เป็นช่วงแรกสะเดาออกมาเยอะนะฮะสะเดาออกมาเยอะราคาถึงดีนะครับ น้องบ่าวเพชรสวัสดีค่ะจากพี่พรจ้าพี่ดุษสวัสดีค่ะจากพี่พรจ้าน้องไข่นุ้ยสวัสดีจ้าจากพี่พรจ้านะครับผมเนาะนั่นแหละนะครับ น้องน้องฝันสวัสดีค่ะนะครับผมมาจากพี่พรจ้า นะครับ นั่นแหละเขา ช่วงนี้ก็ได้ราคาดีหน่อยนะฮะ ก็ได้ราคาดีหน่อยนะครับคุณออนสวัสดีค่ะจากพี่พรจ้า นะครับ ได้ราคาดีเดี๋ยวอีกสักประมาณสักประมาณกลางเดือนกลางเดือนธันวา ราคาจะร่วงแล้วราคาจะร่วงแล้วนะคือว่าช่วงนี้คือว่าเป็นช่วงกอบโกยไปก่อน ถ้าสะเดาถ้าสะเดาบ้านไหนออกก่อนนะช่วงนี้ คือจะได้ราคาแพงอ่ะเออจะได้ราคาแพงแต่ถ้าไปกลางเดือน กลางเดือนหรือไปปลายเดือนเดือนธันวาปั๊บเนี่ยนะฮะสะเดาหลากหลายพื้นที่เขาจะออกพร้อมกันเลย นะฮะแล้วแต่สายพันธุ์นะฮะแล้วแต่สายพันธุ์ตอนนั้นราคาจะ drop ลงแล้วนะครับนะครับ นะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงนะฮะขนาดผักธรรมชาตินะนะครับ นะฮะ ขนาดผักธรรมชาตินะ